สวัสดีครับ ส่องพระในบ้านมาพบกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ชมเหรียญหลวงพ่อคูณ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องส่องพระในบ้าน เสาห้ามหามงคลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ หลวงพ่อคูณแห่งวัดบ้านไร่ ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าสภาพยัง สวยนะครับ ด้านหน้าเรือหลวงพ่อ นั่งเต็มองค์นะครับ นับลูกประคำ และทองแดงสวยๆเลยครับ ยังแดง ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ยุคกลางๆ ด้านหลังก็แป๊ดเลยครับ ยันเต็มเลยครับ เสาห้ามหามงคล วัดบ้านไร่ด่านขุนทด นครราชสีมา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ คมชัดนะครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ ตัดเหรียญ ดูด้านหลังกันครับ เห็นไหมครับธรรมชาติ รอยเจาะหูเหรียญ ดูครับยันอักขระยันคมชัดมาก เหรียญปั๊มครับเหรียญปั๊ม เสาห้ามหามงคล ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับปั๊มชัดๆปั๊มคมๆ นะครับเหรียญปั๊ม ความคมชัดต้องมาก่อน ยังไงฝากกดติดตามนะครับช่องส่องพระในบ้าน สำหรับเหรียญนี้หลวงพ่อคูณครับเสาห้ามหามงคลปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ